พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 13 บันทึกว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ แต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำ ข้อคิดจากพระวจนะ เกลือแห่งแผ่นดินโลก 1. เป็นเกลือต้องรักษาความเค็ม เป็นคริสเตียนต้องรักษาความดี เกลือถนอมรักษาอาหารไม่ให้เน่าเสีย ความดีรักษาสังคมไม่ให้เน่าเหม็น 2. คริสเตียนที่ปราศจากความดี จากการไม่เป็นประโยชน์ จะส่งผลให้เราเป็นโทษในที่สุด เราจะกลายเป็นภาระของสังคม 3. คริสเตียนที่ไม่ทำความดี เท่ากับเปิดโอกาสให้คนเหยียบย่ำพระนามของพระเจ้า อย่าหาทำนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ